โอ้โห 2,017,000 นะคุณผู้ชมโอ้โหมาอีก 126,000 บาทโอ้โหมาอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม <laughs> เอาเลยครับก้าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนแล้ววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไปเล่นเกม Treasure of Aztec นะครับหรือว่าสาวถ้ำนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้อัตราชนะ 98% โคตรจะสูงเลยครับผมน่าเล่นมากๆคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับผมถ้าเผื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมของสาวถ้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้เป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะครับโอ้โหอยู่มานานมากๆนะเกมนี้ <laughs> ก็ยังฮิตอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนผมเห็นคนเล่นเยอะมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้ใครยังไม่เคยลองก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะครับเวลามีเกมใหม่ๆหรือว่ามีเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำมาแชร์ให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมจังหวะนี้ลุ้น scatter กันครับผมโอ้โห scatter ไม่มา480 บาทครับผมลุ้นกันคุณผู้ชมยังมีโอกาสอยู่ครับผม scatter จะมาหรือเปล่าโอ้โหมาแล้วคุณผู้ชมสวยๆครับผมเข้า free game แน่นอนแบบนี้ครับผมคูณ5ครับผมตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมปิดไปที่ 1,920 บาทพร้อมกับการหมุนฟรี10 ครั้งหรือว่า10 free spin สวยๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่า10 free spin นี้จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้มาครับผม320 บาทคูณ4โอ้โหมาอีก80 บาทนะครับผมไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมโคตรจะน่าเสียดายเลยนะครับผม ไปลุยกันต่อครับผม เกมนี้ก็ถือว่าภาพสวยงามเช่นเคยนะคุณผู้ชมตามสไตล์ของเกมของ สล็อต pg นะครับผมก็จะภาพสวยเกือบทุกเกมเลยนะ มองง่ายๆนะครับเล่นง่ายๆโอ้โหคุณผู้ชมเหลือ2ครั้งแล้วเกลือปะเนี่ย โอ้โหยังไม่มาเลยครับผมว่าเกลือชัวร์ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมโคตรจะน่าเสียดายเลยครับผม free spin โอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ยเงินรางวัลรวมของเรา400 บาทเท่านั้นโอ้โหน้อยเกิน <laughs> น้อยเกินคุณผู้ชมถือว่าเกลือนะรอบนี้ไม่เป็นไรผมลุยกันต่อเดี๋ยวผมขยับ bet เลยแล้วกันนะครับผมเป็น400 บาท ลุยกันคุณผู้ชมวันนี้ทุนประมาณ 5,000 บาทนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผมโอ้โห 1,340 บาทคูณ2ว่าไงโอ้โหคุณผู้ชมข้อสุด 86,400 บาทโอ้โห โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม 80,000 มายังไงครับเนี่ยผมโอ้โหโคตรสวยเลย โอ้ยแตกในไม่มามาแตกนอก <laughs> ใน free spin โอ้โห400 บาทมาข้างนอกโอ้โห 80,000 เลยทีเดียวคุณผู้ชมโคตรจะสวย โอ้ยเกินไปไหมครับผม สาวถ้ำนะคุณผู้ชมโอ้โหพูดผิดพูดถูกไปแล้วล่าสุดโอ้ปีไปที่ 87,740 บาทเป็นเงินรางวัล super mega คุณผู้ชมโคตรเอาเรื่อง โคตรสวยครับผม โอ้ยอึ้งไปเลยผมเมื่อกี้นี้โอ้ยคุณผู้ชมใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้แนะนำเลยนะครับผมสาวถ้ำนะ ไปผมดูกันต่อนะคุณผู้ชม โอ้ scatter มาตัวเดียวเท่านั้นนะผมโอ้โหมา2ตัวรอบนี้ <laughs> เราต้องใช้4ตัวนะคุณผู้ชมสำหรับการเข้า free game นะครับผม ไปลุยกันต่อ400 บาทคูณ3โอ้โห60 บาทเบาไปนิดหนึ่งทุกคนอุ้ยมาอีก160 บาทครับผมโอ้โหมาอีก600 บาทไหลอีกไหมโอ้โห 2,000 17,000นะคุณผู้ชมโอ้โหมาอีก 126,000 บาทโอ้โหมาอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม <laughs> โคตรสวย เอาเรื่องจัดๆเลยครับผมโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตไปแล้วครับผมโอ้โห สวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมเอาเรื่องจัดๆสาวถ้ำ โอ้โห ดอกเมื่อกี้นี้ดอกแสนเลยนะ โอ้ทำเป็นเล่นไปครับผมโอ้โหแต่โคตรดีใครยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้จัดเลย โคตรเอาเรื่องครับผมเงินรางวัลรวม super mega ไปที่ 150,420 บาทโอ้โห พูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวคุณผู้ชมโอ้โหสวยงามมากๆผมวันนี้ในการเล่นตามสูตร 98% นะครับผมบอกแล้วว่าสูตร 98% นี้ถือว่าเป็น rate ที่สูงมากๆนะครับเกิน 95 ก็คลิกไปเล่นได้เลยคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะครับวันนี้ผม Boy and the Gang นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ